สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Mu Station ดิฉันมาดามนัทนะคะ วันนี้เราจะมาพาไปมูเกี่ยวกับเรื่องตัวเลขนำโชคค่ะ ในงวดวันที่ หนึ่ง มีนาปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้นะคะ เราจะมาพาผู้ที่เกิดทั้ง สิบสอง ราศีไปมูว่าควรที่จะ เอ่อ ตัวเลขนำโชคของผู้ที่เกิดทั้ง สิบสอง ราศีเนี่ย จะมีเลขอะไรบ้าง เราจะแบ่งเป็นราศีแต่ละราศีเป็น เป็นธาตุไปนะคะ ทั้งหมดสี่ธาตุ มีธาตุไฟ ธาตุดิน ธาตุลม และธาตุน้ำ ตอนนี้เรามาถึงธาตุลมกันแล้วค่ะ ผู้ที่เกิดราศีมิถุนนะคะ แล้วก็ราศีตุลและราศีกุม ราศีมิถุนผู้ที่เกิดวันที่ สิบห้า มิถุนาถึง สิบห้า กรกฎาคมนะคะ ส่วนชาวราศีมิถุนนะคะเอ้ย ขอ ขออภัย ราศีมิถุนผู้ละ ราศีมิถุนผู้ที่เกิดวันที่ สิบห้า มิถุนาถึง สิบห้า กรกฎาคม ราศีตุลผู้ที่เกิดวันที่ เอ่อ สิบแปด ตุลาถึง สิบหก พฤศจิกา และชาวราศีกุมผู้ที่เกิดวันที่ สิบสาม กุมภาถึง สิบสอง มีนา มาดูกันนะว่าในสามราศีนี้ที่เป็นธาตุลม ตัวเลขนำโชคของคุณจะเลขอะไร แต่ก่อนอื่นมาดามจะบอกตัวเลขเลขเด่นนะคะ ที่มาดามคิดขึ้นมานะว่างวดวันที่หนึ่งมีนาคมนี้มีเลขเด่นอะไร ที่จะเอาตัวเลขนำโชคของในแต่ละราศีไปผสมได้ เลขเด่นที่ เอ่อ ที่ได้ในงวดวันที่หนึ่งมีนาคือเลขแปด เลขเด่นอีกเลขหนึ่งคือเลขหกนะคะ มีเลขเด่นสองตัวคือเลขแปดและเลขหก เลขรองลงมาคือเลขสาม เลขสอง และเลขหนึ่ง เลขเด่นคือแปดหก เลขรองคือสามสองหนึ่งนะคะ ทีนี้เรามาดูว่าแล้วตัวเลขนำโชคในแต่ละราศีล่ะ จะมีเลขอะไรบ้าง เรามาเริ่มที่ราศีแรกคือชาวราศีมิถุนนะคะ ราศีมิถุนตัวเลขนำโชคของคุณคือเลขอะไร เจ็ดศูนย์ นะคะ เจ็ดศูนย์ ในที่นี้ต้องบอกนะ ชาวราศีมิถุนหรือลัคนามิถุน ถามว่าเลขของคุณ เจ็ดศูนย์ เนี่ย เอ่อ เป็นเลขเด่น แต่เขาจะบอกถึงว่าเป็นเลข เอ่อ เลขที่เกี่ยวกับทะเบียนรถได้นะ เลขที่เกี่ยวกับบ้านเลขที่ก็ได้ด้วยนะ หรือชาวราศีมิถุนบางคนที่ไม่ชอบเกี่ยวกับเรื่องการเสี่ยงโชค คุณจะมีโชคลาภเกี่ยวกับเรื่องการงานนะคะ หรือบางคนเสี่ยงโชคแล้ว ถ้าเกิดว่าบังเอิญได้โชคลาภเกี่ยวกับเรื่องการงาน อย่างเช่นว่าไปเสนอโปรเจกต์ ยังไม่ผ่านสักที แต่ด้านพอใกล้ๆวันที่หนึ่งมีนาโปรเจกต์ผ่าน อนุมัติ หวยไม่ถูกแล้วนะ ได้โชคลาภเกี่ยวกับเรื่องงานไปแทนแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นน่ะ ต้องดูด้วยนะ มันจะมีจังหวะของการที่เรียกว่า มีบางอย่างเข้ามาได้อย่างไม่ต้องเสียอย่าง ถ้าคุณได้เรื่องงาน คุณก็จะไม่ได้เรื่องโชคลาภเกี่ยวกับลาภลอย หรือบางคนก็อาจที่จะอย่าทิ้งเลขเก่านะ เลขเก่าที่เคยเล่น เลขเก่าที่เคยตามอยู่ มาถึงงวดนี้จะทิ้งเนี่ย อย่าทิ้ง เพราะว่ามันจะกลับมาใหม่นะคะ เอามาผสมกับเลขที่มาดามให้เลขเด่นเลขรอง เลขที่ไม่ควรซื้อในงวดวันที่หนึ่งมีนาคือเลขสี่นะคะ ทีนี้มาดูสำหรับชาวราศีราศีตุลบ้าง ราศีตุลตัวเลขนำโชคของราศีตุลคือเลขเก้านะคะ <coughs> ในแต่ละราศีคุณจะได้ตัวเลขนำโชคที่ไม่เหมือนกันและไม่เท่ากันนะคะ คุณได้เลขเก้า เลขเก้าคุณอาจจะเอาไปไปผสมกับเลขเด่น หรือไปผสมกับเลขรอง หรือจะผสมทั้งเลขรองเลขเด่นก็ได้สุดแล้วแต่วาสนาโชคลาภของแต่ละคน หรือบางทีคุณมีเลขของคุณอยู่ในใจอยู่แล้ว แล้วมาดามให้เลขไปเฮ้ยมันตรงกันพอดี มันก็จะไปเสริมความมั่นใจให้กับตัวคุณ ดังนั้นชาวราศีตุลได้เลขเก้าขึ้นมาไพ่บอกถึงว่า เอ่อ โชคลาภของคุณจะมาจากเซนส์มาจากลางสังหรณ์มาจากความฝัน มาจากผู้หลักผู้ใหญ่ หรือมาจากสิ่งลี้ลับต่างๆ อย่างเช่น เลขคนตายก็ได้นะคะ หรือว่าอาจจะ ความรู้สึก ถ้ามันมีความรู้สึกออกมาว่างวดนี้ไม่ถูกอย่าซื้อนะ เพราะว่ามันจะไม่ถูก แต่ถ้ามันมีความรู้สึกว่าเอ้ยงวดนี้อยากซื้อหวยจังเลย เหมือนจะได้เหมือนจะถูก รู้สึกตอนนั้นให้รีบซื้อตอนนั้นเลย เพราะว่าถ้าความรู้สึกมันเลยไปแล้วเซนส์มันหายไป มันจะซื้อแล้วมันจะไม่ถูก มันอาจจะซื้อไม่ตรงกับที่มาดามบอกก็ได้ แต่มันจะเป็นเซนส์ที่จะบอกคุณโดยตรงว่าคุณควรซื้อเลขนี้ แต่ถ้าคุณใครที่ไม่มีเลขอยู่ในใจนะคะ ใครที่ไม่มีเลขไม่มีอะไรอยู่ในใจเลย มาดามก็ถึงให้มีเลขเด่น เลขเด่นคือแปดกับหกเลขรองคือสาม สอง หนึ่งสุดแล้วแต่คุณจะไปผสมเอาเองนะคะ ว่าจะเอาเลขเด่นกับเลขรองผสมกัน หรือคุณจะเอาเด่นทั้งหมดเลยก็ได้ หรือคุณจะเอาเด่นตัวแปดหรือเด่นตัวรองมาผสมก็ได้ หรือจะผสมยังไงสุดแล้วแต่นะคะ ในแต่ละคนว่าแล้วแต่บุญวาสนาของแต่ละคนว่าใครจะได้มากใครจะได้น้อย ทีนี้ หรือใครไม่มีโชค อันนี้มันขึ้นอยู่กับบุญวาสนาจริงๆนะ ไม่ใช่ว่าอุ๊ยมันจะต้องถูกมันจะต้องได้ไปซะหมดทุกคน ลามาถึงราศีกุมตัวเลขนำโชคของชาวราศีกุมได้แก่เลข เจ็ดสี่ เลขสี่เป็นเลขที่ไม่ควรซื้อ เป็นเลขที่ควรหลีกเลี่ยง เพราะฉะนั้นชาวราศีกุมหรือลัคนากุมนะคะ ต้องบอกเลยว่าในช่วงในงวดวันที่หนึ่งมีนาเนี่ย ราศีกุมไม่ควรเสี่ยงโชค ต้องบอกเลย ราศีกุมไม่ควรเสี่ยงโชค หรือถ้าคุณจะเสี่ยงโชคคุณก็อาจจะถูกเกี่ยวกับทะเบียนรถหรือบ้านเลขที่ แต่ในที่เนี้ย อืม ไพ่ตัวเลขบอกคุณนะคะว่า ชาวราศีกุมคุณจะได้โชคลาภเกี่ยวกับเรื่องการงาน การงานคุณจะเฮงคุณจะปังตั้งแต่วันที่หนึ่งไปเลย เพราะฉะนั้นน่ะ การเสี่ยงโชคที่ได้จากลาภลอยมันจึงไม่ค่อยได้ มันจะมาขัดลาภคุณตรงนี้ไปแล้วนะคะ การงานคุณจะโดดเด่นมากขึ้น การงานที่เกี่ยวกับด้านการใช้คำพูดคำจาต่างๆของคุณจะพูดทำให้คนมีความเชื่อถือคุณมากยิ่งขึ้น มากกว่าคุณได้ลาภลอย เพราะฉะนั้นบางคนบอกว่าไม่เอายังไงฉันก็ชอบเล่นตัวเลข มันจะมีราศีกุมบางคนเขาไม่ชอบเล่นตัวเลขเลย กับราศีกุมบางคนที่เขาชอบเล่นเกี่ยวกับเรื่องตัวเลข ถ้าใครที่จะชอบเล่นเกี่ยวกับเรื่องตัวเลขก็อย่าเล่นหนักๆ เพลาๆหน่อย เพราะเป็นช่วงที่ไม่ได้มีโชคลาภมากสักเท่าไหร่นะคะ เป็นช่วงของการที่เรียกว่าอาจที่จะเอ่อติดขัด หรืออาจที่จะมีอย่างอื่นมาขัดขวาง หรืออาจที่จะต้องเสียเหงื่อมากกว่าที่จะมาได้ลาภลอยง่ายๆนะคะสำหรับชาวราศีกุม ใครที่อยากเล่นก็เล่นแบบเบาๆ สนุกๆ พอหอมปากหอมคอนะคะ สำหรับมันก็จะสรุปได้ว่า ธาตุลมนะคะธาตุลมสามธาตุเอ่อสามราศีธาตุลมก็จะมีราศีมิถุน ราศีตุลและราศีกุม ซึ่งราศีมิถุนกับราศีตุลมีโชคลาภไหมก็ไม่ได้มีเรียกว่าโดดเด่นว่าเอ้ยคุณจะต้องถูกได้โชคลาภแน่นอน แต่ว่าราศีมิถุนเองก็จะต้องมีโชคลาภเกี่ยวกับเรื่องการงานมากกว่านะคะ แต่ถ้าอยากได้ลาภลอยก็มีเกณฑ์ได้อยู่เหมือนกัน แต่ในที่นี้ไม่ได้บอกว่าได้มากนะ ไม่ได้บอกว่าคุณโอ้ยจะมีโอกาสได้ลาภก้อนโตนะคะ เพียงแต่ว่าถ้าคุณอยากจะเสี่ยงโชคก็เอาทะเบียนรถก็ได้ เอาบ้านเลขที่ก็ได้ หรือไม่ก็เอาตัวเลขที่มาดามให้ตรงนี้ก็ได้ จับคู่เอาเองสุดแล้วแต่วาสนาของแต่ละคนนะคะ ส่วนราศีตุลเองถามว่ามีโชคไหม มันถ้ามันมันขึ้นอยู่กับบางคนบางคนต้องบอกนะ มันขึ้นอยู่กับบางคนนะ บางคนที่ทำบุญมานะมามากนะ เขามีโอกาสได้ก้อนโตจริงๆนะสำหรับชาวราศีตุล แต่บางคนที่ทำบุญมาน้อยนะ คุณก็อาจจะถูกแค่น้อยนิด ไอ้ตัวที่ซื้อเยอะไม่ถูกจะไปถูกไอ้ตัวที่แบบว่าเล่นเผื่อ เผื่อกันเสียใจน่ะ บางคนเล่นตัวเล็กนิดเดียวสิบบาทยี่สิบบาทอ่ะขอโทษทีมาพูดอย่างนี้ไม่ได้ ไม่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 ควรเนาะ บางทีอ่ะตั้งใจถูกรางวัลแต่มันไปถูกเอาเลขท้ายสองตัวประมาณอย่างนี้ก็ได้นะคะ ส่วนสำหรับ ชาวราศีกุมค่อนข้างไม่มีโชคเกี่ยวกับลาภลอยนะ อันนี้มาดามสรุปให้นะ เพราะฉะนั้นนะเอาไปฟังและเอาไปดูเป็นวิทยาทาน ถ้าใครที่ เออคิดว่า เอ้ยเบรกเบรกไว้เขาทักไว้ว่าไม่มีโชค แต่ถ้าคุณจะเล่นบ้างเล็กๆน้อยๆนิดๆหน่อยๆไม่ใช่ทุ่มหมูบางคนซื้อทีซื้อลอตเตอรี่ทีเป็นปึกเลยนะเป็นปึ้งเลยนะถ้าถูกมันก็ดีใจนะไม่ถูกก็อือหือเอาไปต้มกินแล้วกันนะคะก็ จบการให้ตัวเลขแล้วมาดามก็เอ่อ สำหรับตัวเลขนำโชคที่บอกเนี่ยมันก็จะมีเลขเด่นนะคะแล้วก็เลขรองที่บอกไปแล้วก็เลขที่ประจำตัวของในแต่ละราศีมาดามไม่ได้สนับสนุนเรื่องการเสี่ยงโชคนะคะเพราะการเสี่ยงโชคมันก็เหมือนเป็นอบายมุขอย่างหนึ่งมาดามแนะนำว่าทำมาหากินดีที่สุดแต่บางคนนะเขาก็อดไม่ได้ที่อยากที่จะนะมันเป็นความหวังเล็กๆน้อยๆก็ยังดีเพราะฉะนั้นมาดามก็เลยทำคลิปนี้ขึ้นมาสำหรับใครที่เข้ามารับดูรับชมแล้วนะคะถูกอกถูกใจหรือว่างวดวันที่หนึ่งถูกรางวัลขึ้นมาถูกหวยขึ้นมาอย่าลืมนะคะชวนเพื่อนชวนฝูงมามาติดตามเพจนี้นะคะเพจ Mu Station นะคะรวบรวมหลายนักพยากรณ์อยู่ในเพจนี้เพจเดียวนะคะที่จะมีนักพยากรณ์สลับผลัดเปลี่ยนกันมาพยากรณ์ไม่ว่าจะเป็นการพยากรณ์ดวงรายเดือนนะคะในประจำราศีดวงรายเดือนประจำวันเกิดหรือแม้กระทั่งการพาไปมูในสถานที่ต่างๆมูในที่นี้แล้วคุณจะเฮงจะปังเกี่ยวกับเรื่องอะไรเดี๋ยวถ้าทำไปนานๆมาดามก็อาจจะมีเกณฑ์ของการพาไปมูที่ต่างจังหวัดพาไปมูที่ต่างประเทศแล้วก็ใครที่สนใจก็มาว่ากันอีกทีมีการที่ดูเกี่ยวกับเรื่องฮวงจุ้ยมีการดูเกี่ยวกับเรื่องโหงวเฮ้งนะคะมีการดูเกี่ยวกับเอ่อการ การเอ่อเขาเรียกว่าการบูชาอะไรที่มันจะทำเสริมเสริมสิริมงคลให้กับตัวคุณหรือแม้กระทั่งสีต่างๆทะเบียนรถบ้านเลขที่ หรือแม้กระทั่งตัวเลขเอ่อเลขอะไรนะเบอร์โทรศัพท์นะคะจะมีอยู่รวบรวมอยู่ใน Mu Station นี้ทั้งหมดเลย ใครที่เข้ามาดูแล้วมารับดูรับชมรับฟังแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดข่าวสารนะคะการแจ้งเตือนจากทาง Mu Station แล้วก็ช่วยแชร์ออกไปให้ด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับนักพยากรณ์ทุกๆท่านที่อยู่ในนี้ จะได้มีกำลังใจสร้างผลงานออกมาให้คุณนะคะฝากกดแชร์ออกไป จะได้เป็นค่าครูให้กับตัวมาดามด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ